เล็กๆไม่ใหญ่ๆไปเอเจนต์ยัน Liverpool สนเซ็นเดวิดฮานสโก้จริงนะ เอาเรื่องยังไงช็อกมากเลยนะเมื่อครอปเผยอาการล่าสุดซาร่าพร้อม3ข่าวร้าย Liverpool ก่อนเกมในช่วงสัปดาห์นี้ เอาเรื่องยังไงเมื่อทางบอร์นมัธพบ Liverpool เจเกนคอฟอัปเดต3แข้งเจ็บคืบหน้าโมซาลาห์ หลงรักไปแล้วนะแม็กก้าลั่นพร้อมสักเกี่ยวกับหงส์บนเรือนร่างในขณะนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้เอเจนต์ของเดวิดฮานสโก้นารับเนื้อหอมของเฟเยนูร์ดนะฮะยืนยันว่า Liverpool ติดต่อเข้ามาจริงๆนะแล้วมีข่าวว่าสนใจในลูกค้าของตนแต่ไม่ใช่แค่หงแดง Liverpool เท่านั้นที่อยากได้ตัวยังมีปารีสแซงต์แชร์แมงและก็อีกหลายสโมสรด้วยพร้อมระบุนักเตะยังคงจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์และต้องจะเป็นสโมสรใหญ่ในครั้งนี้เท่านั้น โดยงานนี้ทาง Liverpool สโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะแสดงความสนใจอยากได้ตัวเดวินฮาสโกกองหลังฟอร์มแกร่งของเฟเยนูร์ดที่นำในศึกแชมป์เอเดริวิชีประเทศเนเธอร์แลนด์เซนเตอร์แบ็กชาวสโลวักเนี่ยย้ายจากทางสปาร์ตาปรากมาเล่นกับทางเฟเยนูร์ดเมื่อปี 2022 และก็มีส่วนสำคัญในการช่วยต้นสังกัดผงาดคว้าแชมป์ลีกดัชได้อย่างยิ่งใหญ่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยการนี้ผลงานที่โดดเด่นทำให้ฮันสโกซึ่งครั้งหนึ่งเคยล้มเหลวไม่เป็นท่าตอนอยู่กับทางม่วงมหาการฟิออริจิน่าตั้งแต่ช่วงปี 2018 ได้รับความสนใจจากทาง Liverpool และก็ทางปารีสแซงต์แชร์แมงโดยเรื่องนี้บรานิสลาฟ ยานซูเรกไอเจนต์ของนักเตะยืนยันว่าทั้งสองสโมสรติดต่อกันเข้ามาจริงๆแต่ก็มีอีกหลายทีมที่สนใจดาวเตะวัสวานี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยฐานะเอเจนต์ของนักเตะเราเองนั้นได้รับการติดต่อไม่ใช่เพียงแค่2สโมสรมาเท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายสโมสรที่กำลังจับตาสถานการณ์ของเดวิสตัวแทนของปราการหลังทีมชาติสโลวักได้กล่าวระบุปิดท้ายในขณะนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะมาชายาซูเรกเนี่ยระบุเลยว่าการย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะรอบ2เดือนมกราคมนี้คงเป็นไปไม่ได้เพราะนักเตะยังต้องการทุ่มเทกับทางเฟเยนูร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ทุกอย่างน่าจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นผมประเมินเอาไว้ 80-90% เลยนะว่าเดวิชนั้นจะอยู่ที่รอตเทอร์ดัมต่อไปเพราะทางด้านของเฟเยนูร์ดนั้นกำลังสู้อย่างเต็มที่เพื่ออันดับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกและก็มีหลายคนที่เฟเยนูร์ดรู้ดีนะว่าเดวิดฮาสโกจะถูกขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะดีกว่าตอนนี้นะ มันจะต้องเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่อย่างแน่นอนว่าเขาคงจะไม่ย้ายออกจากทางเฟเยนูร์ดซึ่งกำลังได้ลุ้นไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเพื่อที่จะไปอยู่กับสโมสรที่อันดับอยู่ในครึ่งล่างในพรีเมียร์ลีกถ้าเขาย้ายทีมมันต้องดีที่สุดเพราะเขาจะย้ายไปอยู่กับสโมสรใหญ่แต่ถ้าเขาไม่ย้ายทีมผมคิดว่าเดวิสนั้นก็มีความสุขที่รอตเทอร์ดัมดีนะ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของครอปเผยอาการล่าสุดของซาลาห์หลังเจ็บจากทาง AFCON 2023 พร้อมกับ 3 ข่าวร้ายที่ Liverpool ก่อนจะเจอกับทางทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสัปดาห์นี้โดยการที่ทางเจเกนคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool จากฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไปเยือนบอร์นมัธทีมอันดับที่ 12 วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมนี้แข่งขันกันในเวลา 23:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยซึ่งหากหงแดงเก็บชัยชนะได้ก็จะ การันตีจากฝูงต่อไปอีก1สัปดาห์ทันทีแต่ในก็ตาม Liverpool เพิ่งเจอกับปัญหาใหญ่หลังจากที่ Mohamed Salah แต่ยิงตัวเก่งได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงจากศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2023 นัดที่ 2 กลุ่ม B เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งทีมชาติอียิปต์เสมอกับทีมชาติกาหน้าไป 2-2 โดยดาวเตะหงแดง Liverpool ถูกเปลี่ยนตัวตั้งแต่นาทีที่ 45 ล่าสุดนั้นกุนซือ Liverpool เผยอาการของซาลาห์นะฮะบอกว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมได้คุยกับเขาเมื่อคืนว่าอาการเป็นอย่างไรพวกเขากำลังประเมินเพิ่มเติมในตอนนี้แล้วเราจะได้รู้อะไรมากยิ่งขึ้นตอนนั้นเองเขาก็ช็อกและไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงเจออะไรที่รุนแรงแบบนี้คุณมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเขารู้สึกได้และเราเองก็รู้ว่าโมนั้นไม่ค่อยได้ออกจากทางสนามระหว่างเกมสักเท่าไหร่นักหรือจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวออกไปดังนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนแต่ผมยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมในขณะนี้เราจะได้รู้แต่อีกทันทีขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยเราจะทำอัลตราซาวด์และก็ MRI จากนั้นเราจะรู้ได้ว่าอาการเป็นอย่างไรแล้วเราจะได้เห็นและวางแผนต่อไปแต่ตอนนี้ยังเร็วจนเกินไปครอปยังเผยได้ว่า3ข่าวร้ายอีกว่า Liverpool จะยังไม่มี3ตัวเก่งที่บาดเจ็บเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาเจ็บเข่าแอนดรูโรเบอร์สันแบ็คซ้ายโดมินิกโซบ็อกไซเจ็บสะโพกในเกมเยือนบอร์นมัธแม้รายแรกจะสุดเนี่ยจะมีภาพออกมาแล้วนะว่าไปร่วมเดินแบบในงานมิลานแฟชั่นวีคที่ประเทศอิตาลีก็ตามที โดยกุนซือ Liverpool ชี้แจงนะว่าชัดเจนว่าเขานั้นสามารถเดินบนแคชวอล์กได้อาการบาดเจ็บทุกคนเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีแต่พวกเขายังไม่พร้อมแม้ทุกคนต่างก็เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่เราเองนั้นจะได้เห็นเมื่อพวกเขาสามารถซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ได้ผมไม่สามารถจะคาดหวังพวกเขาจะเจอกับทางบอร์นมัธได้หรอกนะผมหวังว่าจะไม่มีใครต้องเจ็บเพิ่มเติมหลังเกมกับทางบอร์นมัธและบางทีอาจจะรวมไปถึงฟูแล่มด้วยตอนนี้พวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างเทรนใกล้แล้วโรเบร์ตสันก็ใกล้แล้วและก็ดอมเองก็ใกล้แล้วเช่นเดียวกันดังนั้นทุกอย่างกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่สำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้ยังไม่ถึงเวลานะ เวลานี้ Liverpool ไม่สามารถจะใช้งานนักเตะได้ถึง9รายด้วยการประกอบไปด้วย Mohamed Salah วอตารุเอนโด เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาก็จะมีแอนดรูโรเบร์ตสัน แบ็กซ้ายก็จะเป็นโดมินิกโซบ็อกไซคอสตัสซิมิคาสแล้วก็โจเอลมาติฟเทโกอังคาโตราและก็สเตฟานบายเซติกในขณะนี้ อะไรยังไงเมื่อทางเจอร์เก้นคล็อปอัปเดตอาการบาดเจ็บของโดมินิกโซบ็อกไลเทนนิสเดอร์อาร์โนและก็แอนดี้โรเบอร์สัน3แข้ง Liverpool ก่อนจะไปเยือนกับทางด้านของบรอนมัธ พร้อมพูดถึงนะฮะโมซาลาห์ที่ไปเจ็บกับทางทีมชาติอียิปต์ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool เปิดเผยเลยนะว่า ผลสแกน RMI นะฮะ ก่อนจะถึงจะทราบนะว่า Mohamed Salah ปีกคนเก่งมีอาการบาดเจ็บหนักแค่ไหนหลังโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมระหว่างอียิปต์เสมอกาน่าไป 2-2 ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป B เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสำหรับอาการบาดเจ็บดังกล่าวของซาลาห์นั้นส่งผลสะเทือนมาถึงหงแดง Liverpool หลังมีการคาดการณ์เบื้องต้นกันว่าอาจจะเจ็บบริเวณเอ็นกล้ามเนื้อหลังต้นขาแต่จะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนั้นยังไม่สามารถจะทราบได้และต้องรอการเปิดเผย จากทางทีมแพทย์ของทัพมัมมี่ซะก่อนในครั้งนี้นะ ซึ่งเองครอปได้เผยในแถลงข่าวก่อนเกมที่ Liverpool จะไปเยือนบอร์นมัธในช่วงวันอาทิตย์นี้เรานั้นยังไม่รู้อะไรเลยเราคุยกันเมื่อคืนนี้และก็มีการประเมินพวกเขาทำเช่นนั้นแล้วเราจะได้รู้มากยิ่งขึ้นมันจะมีการอัลตราซาวด์และก็ MRI ฉะนั้นเราถึงจะได้เห็นนะว่าเป็นอย่างไรพร้อมกันนี้นายใหญ่หงแดงยืนยันได้ว่าทั้งโดมินิกโซบ็อกไลกองกลางทีมชาติฮังการีเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษและก็แอนดี้โรเบอร์สันแบ็คซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ยังไม่พร้อมจะลงช่วยทีมในเกมพบกับทางบอร์นมัธในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ทางเทรนนั้นเข้าใกล้ดอมมากเลยนะใกล้ล็อบโบด้วยใกล้ทุกอย่างที่กำลังไปที่ทางที่ถูกต้องแต่ยังไม่ใช่สำหรับสุดเกมในช่วงสัปดาห์นี้โดยกุนซือชาวเยอรมันได้เปิดเผยในครั้งนี้โดยนอกจากนั้นเองนั้นทางครอปเองยังพูดถึงจอร์แดน ฮานเดอร์สันอดีตกัปตันทีม Liverpool ที่เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับทางด้านของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมหลังยกเลิกสัญญากับทางอันอาติฟากสโมสรซาอุดิอาระเบียบอกว่าผมเนี่ยมีความสุขเป็นอย่างมากเลยนะดูเหมือนว่าเพราะว่าพวกเขาจะมีความสุขและนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมในเวลานี้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางชาวอาร์เจนตินของ Liverpool เผยได้ว่าตนเองมีแผนการที่จะลงรอยสักเกี่ยวกับสโมสรต้นสังกัดในปัจจุบันบนร่างกายถึงแม้ว่าเพิ่งจะมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ได้ไม่นานก็ตามทีโดยดาวยิงแชมป์โลกในวัย 25 ปีรายนี้ก้าวขึ้นมาเป็นขุนพลคนสำคัญในแดนกลางของทัพหงแดง Liverpool ได้แบบทันทีหลังย้ายมาจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนโดยที่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวนั้นลงเล่นกับทาง Liverpool ไปแล้วรวมทุกบริการ 21 นัดทำได้ 1 ประตูทุกรอยสักของผมมันมีความหมายแม็กอลิสเตอร์ได้กล่าวตัวเลข 1998 คือปีที่ผมเกิดส่วนเด็กตัวเล็กๆที่หนีบลูกบอลเอาไว้ใต้แขนมันมีความหมายที่บ่งบอกถึงความรักของผมที่มีต่อฟุตบอลและก็มีตัวเลขวันที่ซึ่งเป็นวันที่ผมลงเล่นฟุตบอลเป็นนัดแรกด้วยนะฮะส่วน 28 เป็นหมายเลขเสื้อตัวแรกของผมที่อาร์เจนติโนสจูเนียร์ โดยผู้คนที่ช่วยเหลือผมมาตลอดทั้งชีวิตรวมถึงตลอดอาชีพนักฟุตบอลต่างก็อยู่บนนี้ทั้งหมดเลยนะยามที่ผมเจอช่วงเวลาอันเลวร้ายครอบครัวของผมอยู่ตรงนั้นเสมอซึ่งพวกเขาก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับผมและแน่นอนนะว่าผมจะสักบางอย่างเกี่ยวกับ Liverpool ด้วยเพราะนับตั้งแต่วันแรกเลยผมมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะกับสโมสรแห่งนี้ผมมีความสุขจริงๆที่ได้มาอยู่ที่นี่และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ